านอาหารแม่
งดหวานมันเค็มค่ะ คุณแม่ให้กิน
เฮ็ดแบบ บ้านๆเฮาเนาะ
แมนกินสิ่งที่ปลูกปลูกสิ่งที่กิน ผักสวนครัวรั้วกินได้พี่น้อง
มื้อเช้ากินกันอย่างแม่มื้อเช้าแม่กินข้าว
เจ้าแกงผักขี้เหล็ก
อ๋อ
อันนี้ก็ซุปปักเขีย
แม่เรียบนะครับในวัย50เท่าไหร่ครับ
7ค่ะ
57 57
ที่ได้เงินผู้สูงอายุแล้วพี่น้องเนอะ
อันนี้คือ walk in closet <laughs> ห้องครัว ห้องครัวห้องแต่งโตห้องน้ำห้องทายอยู่ห้องเดียวกันเบิด
เบ็ดเสร็จ
นี่ครับ ส่วนแฟนแม่จะทำไข่เจียวแล้วครับ
ทอดปลา
เป็นอย่างอ้าย อ๋อทอดปลา
ทอดปลา ทอดปลาแห้ง
เตาแก๊สคนรวยเนี่ยเพจแฟนคลับเนี่ย เตาแก๊สคนรวยดูกระทะบ้านคนรวย กระทะจังเสียบ
ใส่ดี
ใช่ คือบอกเลย อันนี้อ่างล้างมือละบ้านพี่ดิวครับ อ่างล้างมือ นี่ คุณแม่เฮ็ด ตำบักเขือ
อันนี้เครื่องปรุงกันบ่ค่ะ
ใส่เครื่องปรุง ไอ้ถือให้ดิวแป๊บนึง โอเคให้ดิวทอดให้บ่ครับ ตากล้อง
เออ
ห่อนไป
ทอดแล้วปลาใส่ได้เลย
เอาเหรอ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็กลับด้านโน้นด้านนี้เดี๋ยวมันจะไหม้กับหัว
นี่โอเค ก็ทอดบ่โดนบ่แม่
ค่ะ พลิกปั๊บพลิกปั๊บ
ใส่เหมือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็กินยังเชี่ยกันน่ะ
แมนค่ะ
บ้านๆ แบบแค่ลวกๆบ่อ้าย
ให้มันกรอบๆนิด
นี่ครับนี่ซูมมองนี่เลยครับ คุณจักซูมบ่เอาขัดยับเข้ามาใกล้ๆครับโอเค <laughs> นี่ครับทอดปลาแฟนครับ ทอดปลากินกับอัน ซุปมะเขือ ให้ไอ้หำกับนี่
อันนี้ปลาแดกแซ่บด้วยค่ะเนี่ย
ปลาแดกแบรนด์ไหนนัตตี้
ค่ะ
ปลาแดกอาจารย์นัตตี้เอามาฝากของพี่ดิว
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะแซ่บเลิศ
ตำบักหุ่งกะแซบ
แมน
ไส้ยังกะแซบ
ใช่แค่
ปลาแดกอาจารย์นัตตี้นี่
ใส่เข้าไปเลิศค่ะ
FC นี่รีวิวให้อาจารย์เลยรีวิวฟรีไม่คิดตังค์ปลาร้าอาจารย์น็อตตี้แซบถึงสวง
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องไทยบ้านมาแซ่บหลาย
อันนี้ทอดปลาแฟนคลับ ทอดปลา พี่ว่าซุกอะไรมั้ง สรุปมื้อนี้แม่ทำซุปมะเขือให้นะครับทุกคนนี่ โหหอมห่วยๆเลยแฟนคลับ เหยาะไส้อันน้ำปลาแดกจักหน่อยแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
นี่แหละครับครัวบ้านแม่เรียบ อันนี้ใครชอบนะครับครัวบ้านแม่เรียบ ครัวบ้านแม่เรียบ อันนี้ก็คือแบบชีวิตจริงครับแฟนคลับนี่ ว้าว
นี่พี่น้อง
หูมาก <coughs> เป็นตาแซ่บครับ กับปลาทอด
นี่
นี่ หอมหอม
กรอบ
หอมหอมเลยซิม <laughs> ซิมได้บัดเนี่ย
เร็วกับจิ้มเติมพี่น้อง
นี่แซ่บๆเยี่ยมป่ะแม่
เยี่ยมค่ะพี่น้อง แต่เดี๋ยวเขาเจ้าแซ่บได้หรือ
ซุปมะเขือ นี่ ได้แล้วครับซุปมะเขือ แกงขี้เหล็ก แล้วก็ปลา ซุปมะเขือแกงขี้เหล็กแล้วก็ปลาทอด ครับข้าวสวยมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวแฟนคลับ
เนี่ยหนึ่งมาได้แล้วก็บ่กินน้ำ
เอาซ่องให้ล่ะแม่ซ่อง โอเค คลิปเรียวอย่าเอามือบังเลยเห็นบ่
เห็น
ซุปมะเขือครับ ซุปมะเขือฝีมือแม่
เอาจับไว้จับไว้จะเอาผัก
อ๋อ เดี๋ยวแม่เอาผักให้ครับ กินง่ายยุ่งง่ายเด้อพี่ดิวอ่ะ กินง่ายอยู่ง่ายหูฝนตกแรงมาก ปลาเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง ทอดปลาอร่อยมาก สำหรับพี่ดิวเด้อแฟนคลับขันมีพ่อมีแม่มี หยังก็ดูแลเพิ่นให้ดีที่สุดนั่นล่ะแฟนคลับ เบิ่งแยงดูแลสุขภาพร่างกาย ไปใส่คอยไปคอยมาบ่แม่
แม่นค่ะ
เที่ยว3 มื้อคือ3 มื้อติดหรอ
สามมื้อสามคืน
พี่ดิวเที่ยว3 วันติดแล้วอะ แต่เขาก็ไปแบบคอยไปคอยมาแม่
แม่พอไปพอมาเมื่อยกับพัก นอนบนเลยบ่ต้องขับรถไป
แต่ของเว้นมันออกไปอะไรเดี๋ยวมันฮ้อน มีมื้อนี้หรอฝนตก
ฮ้อนจ้ะ อุณหภูมิมันสูงจัดมันก็เลยแต่ว่าฝนตกมาก็เย็นมื้ออื่นน่ะ อากาศดี
ซุปมะเขือ เราพักสลัดนะพี่น้องมึงอ่ะ
อืม ผักสลัดปลูกเอง
ปลอดสารมาก
ม่วนได้ม่วนพี่น้อง
ชอบ <laughs>
เด้อพี่น้อง
มีความสุขนะครับ จุ๊บจุ๊บ ทอดปลาแซ่บแบบแม่
อืม
เนี่ย
อืม
มาโอ้มีผักแฟนคลับผักนี่ปื๊ด
อืม ผักปลูกในอ่าง
เขาเอิ้นผักอย่างแม่
ผักบัว
ซุปมะเขือนะครับวันนี้พี่เดียวกิน
บัวในอ่าง ปลูกบัวในอ่าง
กินน้ำกัน
แบบบอก
ครับ กินข้าวกับแม่
กินข้าวพี่น้อง
<laughs>
ผักปลอดสาร ม่วนใส่ม่วนใส่โหลด ผักกระเดากับมีกระเดาอยู่นะกระเดาหวานด้วยเนี่ย
กินได้อยู่ได้พี่น้อง กินแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเฮา อีแม่แบบซุปแบบว่าบ่ได้แบบ เครื่องปรุงจัด
บ่กิน
ซุปแบบ
แม่นรสบ้านๆ
ก็สิฟิวม่วนเอาตัว
แม่น ล้างสะอาดแล้วกินได้ บ่เห็นจ้าเที่ยพี่น้องเฮ็ดอีหยังไว้ก็เราก็ บ่ได้กินจักเทื่อบ่ได้กินข้าวแต่ไปก็ไป
หรือว่า แต่เรื่องกินบ่ยากอีแม่ถึงหัว
กินได้ก็ได้
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง เมนูพี่เดียววันนี้ก็คือ
ซุปบะเขือ
ซุปมะเขือ ทอดปลา แซ่บๆนี่แหละครับพี่น้อง
ม่วนใส่โลด
แต่ว่าผักอันนี้มันต้องจั่งซี้แฟนคลับ นี่เนาะแม่
อืม
นี่
นั่นละ อืม
แซ่บ <laughs>
เยี่ยม
นี่ซุปบะเขือแก้วครับแม่
เห็นปะเจ้ามาคือบักเขีย คือ
ของโปรดตั้งแต่เด็ก
กินง่าย ผักก็มีแต่ผักปลูกเองพี่น้องกินเลย
นี่ FC
ยั่วยั่ว
ชอบ ต้มมะเขือ